สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาให้ข้อมูลคร่าวๆเกี่ยวคู่ระหว่าง ก.เพชรบูรพานะครับที่พบกับ ว.เมืองพระกาฬนะครับก็คู่นี้ชนกันวันเสาร์ที่สิบสี่นี้นะครับตอนนี้ราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า เอ็ม นะครับ คู่นี้เป็นพม่าชนพม่านะครับมาเริ่มกันที่ว.เมืองพระกาฬก่อนนะครับว.เมืองพระกาฬนะครับชื่อเจ้าเพชรพยัคฆ์นะครับไก่ตัวนี้เป็นของเสี่ยธงนะครับก็พี่หนุ่มพยัคฆ์แดนเหนือนะเป็นคนส่งมาให้เลี้ยงออกชนนะครับไก่ตัวนี้เป็นลูกเกิดของทีมงานพยัคฆ์แดนเหนือเลยนะครับไก่ตัวนี้เพราะโดยพี่โจ้สี่ยอดกุมารนะครับ พ่อของเจ้าเพชรพยัคฆ์นะเป็นสี่แคว้นของพยัคฆ์แดนเหนือเลยครับส่วนสายเลือดแม่ไม่แน่ชัดนะครับ ก็สถิติอยู่กับพี่โจ้นะครับมีทั้งหมดสองไฟต์นะครับ แล้วก็ ส่งให้ทีมงานว.เมืองพระกาฬนะครับเลี้ยงออกชนนะครับไฟต์ล่าสุดก็ ที่สนามดีๆอนันตชัยนะครับ สองร้อยยี่สิบ เค นะครับเสมอนอกอีก สี่ร้อย เค นะครับ ก็ที่พบกับสกิจกรนะครับในไฟต์นั้นนะครับ ก็กำหนดยกทั้งหมดสามยกนะครับ เข้าไปอันที่สองก็ต่อขาดเลยนะครับก็เข้าไปอันที่สามนะครับ ก็ตีของกิจกรคอหักเลือดออกนะครับ สไตล์เชิงชนไก่ตัวนี้นะเป็นไก่แทงล่างขึ้นบนนะเป็นไก่ขยันขยำขยันตีขยันเตะนะครับไก่ตัวนี้ ก็ถือว่าเป็นไก่ที่เบอร์แข้งตัวหนึ่งนะครับไก่ตัวนี้ครับ ก็มาต่อกันที่ ก.เพชรบูรพานะครับก.เพชรบูรพานะครับชื่อไก่ที่เจ้าใบเล่แดงใบเล่นะครับไก่ตัวนี้ ก็ ทีมงานนำเข้ามานะครับเป็นสายเลือดของปอประวุฒิเลยนะครับช่วงนี้ก็ดังอยู่นะปอประวุฒิสายเลือดปอประวุฒินะครับ ก็มีไฟต์ติดตัวมาทั้งหมดสองไฟต์นะครับ ก็ชนกับเชิญชนะมาทั้งสองไฟต์เลยนะครับก็นำเข้ามาค่าตัว ห้าสิบ เค นะครับหลังจากนำเข้ามาก็เลี้ยงออกชนไฟต์ล่าสุดนะครับชนะที่ สนามนานาภาคนะครับ ห้าจุดห้า เอ็ม นะครับก็เจอกับกออาริยานะครับสไตล์เชิงชนไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่หน้าหงอนะเป็นไก่เปิดแผลไวนะครับตีแป๊บเดียวก็เลือดท่วมเลยนะไก่ตัวนี้ ก็ชนะมาในอันที่หกนะครับในไฟต์นั้นนะครับหลังจากชนะก็เลี้ยงออกหาคู่ชนนะครับก็ มาได้คู่กับว.เมืองพระกาฬในไฟต์นี้นะครับสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่ต้องการชม คลิปวิดีโอหรือต้องการชมถ่ายทอดสดนะครับก็ จิ้มลิงก์ที่ใต้โปรไฟล์เข้ามากันได้เลยนะครับเราจะมีลงไว้ให้ในหมู่บ้านนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอเพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับ